สวัสดีครับผมสวัสดีครับพี่น้องครับยินดีต้อนรับสู่ไทญ้อ studio นะครับผม วันนี้เรากำลังเดินทางไป ครับมีนัดกินข้าวเช้านะครับที่บ้านน้องเอ็กซ์นะครับผมเพิ่นสิเฮ็ดข้าวผัดให้กินครับผม ไปครับ นี่ครับพี่น้องมาฮอดแล้วครับมี นี่พริกน้ำปลามีข้าวผัดนะครับข้าวผัดไข่แล้วก็ตามด้วยนี่ครับ มะพร้าวน้ำหอมครับหวานหวานพี่น้อง แซ่บแซ่บดัว ครับผมบ้าพรถกับมาฮอดแล้วครับผม จอดรถเรียบร้อยแล้วครับผมเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปย่างเดินตลาดนัดเนาะครับเนาะ ว่ามีหยังแน่ครับเดี๋ยวพาพี่น้องไปย่างเลาะเบิ่งครับ นี่ครับพี่น้องครับรถกสิจอดยาวแน่ครับ เดือนหนึ่งกสิมีสองรอบครับผมตลาดนัดครับ รอบสิบห้าค่ำครับทุกวันพระนะครับผม มีทุกๆวันพระนะครับตลาดนัดนะครับผม รถหลายพี่น้องครับ ครับเดี๋ยวพาพี่น้องไปเลาะเบิ้งนะครับเนาะว่า มีหยังให้ซื้อให้ใช้ให้ซอยแน่ครับ นี่บริเวณบ้านบ้านอะไรบ้านเมี่ยงนะครับผมตำบลหนองผืออำเภอท่าลี่จังหวัดเลยนะครับ ผม ตอนนี้เฮากะ ย่างเข้าไปภายในก่อนครับผม ก็อาจจะต้องปิดเสียงนะครับพี่น้องครับเพราะว่ามีเพลงนะครับผม มีเพลงนะครับผม มีเพลงบ้าพระรถก็ต้องปิดเสียงครับผม เสื้อกางเกงแฟชั่นนะครับตัวละยี่สิบบาทนี่พี่น้อง นี่ ได้รับความนิยมนะครับเพราะตอนนี้หนาวครับผม อากาศหนาวนะครับอากาศหนาวก็เลยต้องหาซื้อเสื้อผ้ากันหนาวนะครับเนาะ ดีครับผม ถ่ายคลิปครับผม ครับนี่น้องน้อยก็ มาครับพี่น้องครับ มาซื้อของ นี่มันแก้วนะครับสามโลห้าสิบนี่เห็นไหมพี่น้อง อันยังนี่แม่ ฮะ น้ำอ้อย ครับเดี๋ยวเดี๋ยว หายางก่อนเบิ่งก่อนนะครับเนาะ เราบ่เคยเห็นนะครับพี่น้องครับ
โอ้บ่เป็นโอ้บ่เป็นก็บ่ได้กินนี้มากนะ
มักหยังครับนี่ครับ
มักขอ
ฮะ
โอ้บ่เป็นก็บ่ได้กิน ต้องออมเป็น
คนเฮาค่ะ
นี่บ่ได้ออมเนี่ย
นี่พี่น้องเบิ่งครับเคยเห็นบ่
เออ ผู้เฒ่ามักเอาไปบ้านเขากิน ผู้ออมเหมือนกันนะใส่ฮ้อนก็บ่จะได้
โอ
ต้น้มันคือต้นมะพร้าวนี่นะ
มา บ่เคยเห็นนะครับ ถ่ายพี่น้องเบิ่งครับ นี่พี่น้อง
เพราะ หากินยากเด้
สุกแล้วเออ
นี่อมอมมันอย่างเนี้ย นะ อมมันอย่าง
บ่อันดิบครับนะ
คนถามดูบุระอม
อันนี้นี่ เอา เอาอัน
อันนี้
ใบไม้ส่วนข้อมูลเป็นน้อย
ให้จังได้อ่ะ
อันนี้เอาเฮิร์นเอาห้าสิบเนาะอ่าอีเบิร์ดเลยนะครับเบิร์ดนี่ก็เสาแล้วครับนะ
นี่
เอาห้าสิบเด้อ
นี่เบิร์ดแล้วนะ
นี่
นี่ก็เท่าดิ
เบิร์ดแล้วเนี่ยเบิร์ดแล้วหม้อสุดท้ายแล้ว กองละ
มันรสชาติเป็นได้ไงครับ
มันมันจ้ะ
มันมัน
มันมัน อร่อย
อร่อย
ผู้เฒ่ามักเอาไปปลาเข้ากิน
มาค่ายมืออยู่ว่าบอกไปหมาเนี่ย
ผู้เฒ่าเขาก็บ่ายบ่ายใส่เกลือบ่ายข้าวกิน
เออใบจะเกลือใส่ใบเข้า
เอาแล้วก็ไปกินเล่น
เอาละพี่น้องครับ จะลองชิมดูไหม
ลองชิมเลยมันมัน เพราะว่าอันอันสุกน่ะไปกินได้เลยน่ะ
ครับ
เออได้แล้วบอก
ยัง เอาห้าสิบ
เอาก้อนได้ก้อนเพราะว่าบดลืมแก๊สมามันมักใหญ่เหรอ
โอ้ค่ะค่ะค่ะ
แก๊สดียอมกินเด้อครับพอได้มาง่าย
โอ้ยยอมกินยังกับมือเดียวเขาเนี่ยนั่งกินก็เบิดแล้ว
นั่นก็เสีย แบบให้มันหวาน
อืมนี่เนาะ
อืม
ไม่เคยเห็นนะครับผม เดี๋ยวจะลองซื้อดู
ถ้าไม่ทอนทำไมไม่ใส่หมดเลยเนี่ย ฮะถ้าไม่ทอนนะทำไมไม่ใส่หมด
โอ้เอาให้ผู้อื่นเนี่ยมันยีบ่ผู้อื่นยีบ่ได้หันใด
ไอเป็นนั้น เป็นโลบอก
เราก็ไม่เคยเห็นนะครับพี่น้องครับ มีผลไม้แปลกๆที่เราไม่เคยกินก็มีนะครับ อันนี้เคยเห็นอยู่ครับ <laughs> โอ้ของกินเยอะแยะครับพี่น้องครับ มีไข่เสียบก็มีนะครับ อันนี้น่าจะเป็น น่าจะเป็นหมูนะครับ เนื้อหมูเคียงหมูนะครับ อันนี้ โอ้ น้ำมะพร้าวอ่อน อันนี้
มีซ่องไปหาไป
อ่า
มีโชคหยิบ ใบไหนก็ถูก
อืม
อย่าสู้
อันซ่องใบก็อย่างนี้เอาเด้อ
อืม
มีอยู่เนี่ย
เออ มาส่ง
ถ้าจะถูกใบไหนก็ถูกเพิ่นว่า อีหลีครับ มีขายเวิร์ดครับผมนี่มี ยำนะฮะ <laughs> ขอถ่ายหน่อยนะ มีหมดครับพี่น้องครับ นี่แมงก็มีครับ นี่ส้มโอนี่ ส้มโอหวานนะครับผม อันนี้แซนด์วิชนะครับผม อันนี้น้ำจีนครับผมนี่ สวัสดีจ้า <laughs> นี่ไก่ไก่ย่างนะครับผมลูกชิ้นย่างนะครับ ตัดเสียงออกนะครับเนาะเพราะว่ามันมีเพลงเข้ามาแทรกนะครับ ก็มีพวกเสื้อผ้านะครับมีเสื้อผ้ามี ชุดกันหนาวนะครับเพราะตอนนี้อากาศหนาวนะครับผมอากาศหนาวมากครับผม เราก็จะต้องแบบหา เสื้อผ้าให้ความอบอุ่นนะครับ
บ่มีว่าความเฮ็ดบ่ได้มานี่แต่ละ
นี่ตัดปาล์มนะครับมีหมดเลยนะครับ ส้ม พวกอากาศตามอาหารตามสั่งก็มีนะครับผม ขายกันสดๆอย่างนี้เลยครับผม เราได้แมงทอดมานะครับ แมลงทอด <laughs> ครับผมแม่ค้าใจดีครับผมเลือกส้มให้พร้อมครับ ส้มใหญ่ๆครับผมโอ้พี่น้องลูกใหญ่ๆสามโลร้อยครับ ให้เพิ่นเลือกให้ครับเลือกบ่เป็นนะครับผมกินเป็นอย่างเดียวครับ รสชาติก็ เปรี้ยวๆหวานๆครับผมพอดีแซ่บครับ ต้องขออภัยผู้ชมพร้อมเด้อครับเด้อพี่น้องครับที่รับชมครับ อันมันมีเสียงเข่านะครับเสียงดนตรีเข้ามามันบ่ได้ครับผมเดี๋ยวผมก็เลยต้องตัดเสียงแล้วก็ ขออนุญาต เอ่อ อัดเสียงเข้า ครับไปต่อครับพี่น้องครับย่างเลาะต่อครับ ตอนนี้ก็เลาะไปเรื่อยๆครับเบิ้งเสื้อผ้าเบิ้ง ของใช้ของสอยครับผม ส่วนมากช่วงนี้ก็สิเป็นเสื้อผ้านะครับผมมันหนาวครับอุณหภูมิตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ สิบเจ็ดถึงสิบแปด องศาครับผม สายๆมากก็สิร้อนแน่จังหน่อยครับแต่ช่วงเช้านะก็ประมาณ สิบ สิบ สิบสี่ สิบห้า องศาครับผม บรรยากาศตอนนี้ถือว่า หนาวครับอยู่เลยครับผมอำเภอ ตำบลท่าลี่นะครับอำเภอท่าลี่นะครับ จังหวัดเลยนะครับผม นี่ครับ เราก็ย่างเลาะไปเรื่อยๆครับเบิ่ง ของใช้นะครับผมเสื้อผ้าของใช้ ต่างๆนะครับ ครับของเล่นก็มีครับผมของเล่นเด็กน้อยครับ ของเล่นเด็กน้อยนะครับเนาะ ของใช้นี่ครับผม ทุกอย่างยี่สิบครับผมร้านทุกอย่างยี่สิบ ก็เป็น เหมือนตลาดทั่วไปครับพี่น้องครับตลาดทั่วไปแต่ว่าค่อนข้างจะคึกคักแน่ครับ ฟังพี่น้องทางสปป.ลาวก็ข้ามมานะครับผม ข้ามมาซื้อของบ้านเฮาคือกันครับ ครับซื้อไปใช้นะครับผมเพราะว่าเพิ่นก็สิบ่เข้าไปในตัวเมืองของเพิ่นนะครับเพิ่นก็สิมาตลาดแบบนี้ข้ามมาง่ายกว่าครับ ข้ามข้ามด่านก็ยี่สิบบาทครับผมข้ามเรือมานะครับ แวะเบิ่งลอตเตอรี่ ต้องขออภัยนะครับบ่ได้บรรยากาศเนาะเสียงภายในตลาดเพราะว่ามันมีเสียงเพลงนะครับผมติดลิขสิทธิ์ครับผมบ่าวพรสก็เลยต้องมาใส่เสียงใหม่นะครับ นี่ครับก็เสื้อผ้าก็ ทั่วไปครับตัวละร้อยนะตัวละร้อยชุดเด็กชุดกันหนาวนะครับผม อันนี้เฮาก็สิย่างอวยกลับแล้วครับผมเพราะว่า มันก็พอส่ำนี้ครับผมตลาด นัดก็เป็นตลาดนัดทั่วไปนะครับผม ก็สิมีเฉพาะวันพระนะครับผมตลาดนัดอยู่นี่ มื้อนี้เป็นวันพระวันหยุดทำงานนะครับผม พี่น้องทั้ง ท่าลี่เฮาแล้วก็ทางสปป.ลาวเพิ่นก็หยุดงานนะครับผมเพิ่นสิบ่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนะครับ เพิ่นก็สิมาหาซื้อของจับจ่ายใช้สอยนะครับผมแล้วก็ ของอยู่ของกินนะครับไปเตรียมไว้สำหรับงาน ปีใหม่เนาะครับเนาะปีใหม่สิมาฮอดแล้วครับมื้อนี้ก็วันที่ ยี่สิบเจ็ดแล้วครับผมยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบอีกสามมื้อสี่มื้อก็สิฉลองปีใหม่แล้วครับผม ก็สิซื้อของ เตรียมไว้นะครับผมเตรียมไว้ท่าญาติท่าพี่น้อง ท่าอ้ายท่าน้องครับมาต้อนมายามนะครับผมอยู่ของอยู่ของกินของใช้ของสอยนะครับ ของฝากของต้อนนะครับผม ครับก็สิถ่ายให้เบิ่งบรรยากาศนะครับเป็น ตลาดท่าลี่ตลาดสดท่าลี่นะครับตลาดนัดนะครับก็บ่มีหยังหลายครับพี่น้องครับมีเครื่องอุปโภคบริโภคธรรมดานะครับเป็นเป็นปกตินะครับผม อาหารทั่วไปนะครับผม โดยปกติของตลาดนัดทั่วไปครับแต่ก็คลึกครื้นนะครับถือว่าคลึกครื้น คนหลายครับพี่น้องครับ อาจจะเป็นเพราะว่ามันถูกช่วงฤดูหนาวพอดีนะครับผมอุณหภูมิตอนนี้นะครับช่วงเช้าก็จะอยู่ประมาณ สิบเจ็ดสิบแปด องศานะครับผม เช้าเช้าก็หนาวหน่อยนึงครับแต่ช่วงนี้สายๆมาก็อุณหภูมิก็เพิ่มขึ้นแล้วครับ อุณหภูมิก็เพิ่มขึ้นแล้วนะครับผม นี่ของฝากของต้อนเด็กน้อยก็มีครับ ขนม
สีชมพู
ถั่วนะครับผมถั่วถั่วต้มนะครับ มีหลายอย่างครับเมนู วุ้นมะพร้าวนะครับ มี หมู มัน
จ้ะต้มแล้วค่ะกินได้เลย
มัน ไม่เคยเห็น อันนี้คืออะไร
หน่อไม้แห้ง
หน่อไม้แห้ง พี่น้องเบิ่งเอาครับพี่น้องครับ หน่อไม้แห้ง ไม่เคยเห็น <laughs> พ่อค้าแม่ค้าใจดีครับผม
ไม่เคยเห็น
เราถามแล้วเขาก็ตอบครับ นี่ร้านไก่ย่างวิเชียรบุรีนะครับผม ปิ้งง่ายๆพี่น้อง นี่ฝ้ายก็มีนะ มีฝ้ายมีได้นะครับ ครับเป็นนั้นว่าเรียบร้อยครับผม เรียบร้อยแล้วนี่ไงแม่ก็มาแล้วนี่ไง
พวกเขาไปไหนไม่รู้ว่าซื้อวอร์มซื้ออะไรไม่รู้
ระหว่างกลับนะครับ ก็มาเจอสมุนไพร
แล้วยันยัง
สมุนไพรแปลกๆนี่ที่เราไม่เคยเห็นนะ
มาเกี้ยนดูซิมาจากไหนอ่ะ
ฮะ
มาเกี้ยนดูซินี่เหรอ
ครับฟังหนูนครับ
ไม่ยาอะไรไม่เอาหรอ
<laughs> มียายาสมุนไพรนะครับผม อันนี้มีดดาบครับ มีดขอ มีดปัดตาลปื๊ดพี่น้อง หาเลือกเอาบัดนี้อยากได้หยัง เราแวะเดี๋ยวเราจะแวะปอตอทนะครับ ซื้อกาแฟอเมซอนสักแก้วนะครับผม แล้วก็แวะตลาดสดทางด้านตลาดสดท่าลี่ด้วยนะครับผมเพราะซื้อของไปทำขนมจีน เมนูมื้อเที่ยงวันนี้นะครับผมขนมจีนน้ำยา ขนมจีนน้ำยาตีนไก่แล้วก็น้ำยาป่านะครับผมใส่ลูกชิ้นปลาทูด้วย
ทางนี้
นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวคอยดูนะครับรสชาติจะประมาณไหนอร่อยประมาณไหนเดี๋ยวคอยติดตามกันแล้วกันนะครับผม นี่พี่น้องครับได้มาแล้วครับ
มะข้อ
หมักข้อนะครับเดี๋ยวสิลองกินให้เบิ้งนี่
จิ้มแก้มหนู
นี่แม่แม่ปอกให้ครับแม่ปอกให้กินเอาแม่ลง YouTube นำ
เอ้ย
แม่ปอกให้กิน เนี่ยปอก เปลือกมันฝาดป่ะแม่
ฮะ
นี่นี่พี่น้องบักข้อเดี๋ยวบ่าวพลดสิลองกินเบิ้งครับ
มันบ่สุกนะมันเฮ็ดบ่เป็นนะ
รสชาติออกฝาดฝาด
ฟาดว่ะ
ฝาดฝาด
มันมัน
อืมรสชาติฝาดครับ
ฟาดสุดแต่คนกินบ่เป็นนะ มันบ่
ถ้าไม่มีเกลือ
มันจะบ่มัน
ไม่มีรสชาติเลยครับ
รสชาติแบบนึง
อืม บ่หวานนะแม่เนาะ มันจะเป็นรสชาติแบบนี้ป่ะ รสชาติฝาดฝาด
รสชาติมันมัน
มีกลิ่น
มันบ่มันบ่เปื่อยนะวันเนาะกันมาโคนนะนั่นน่ะ
กลิ่นเป็น กลิ่นคล้ายๆอะไรอ่ะ อืมบอกไม่ถูกอ่ะ
บ่เคยกินบ่เป็นตากินนั่นบ่เป็น
ให้กินทั้งลูกไม่ไหว
กัดกินแล้วนะมึง
<laughs> ไม่ไหวครับไม่ไหว ให้กินทั้งลูกไม่ไหวครับพอแค่นี้นะครับ ครับผมมาแล้วเมนูมื้อเที่ยง ข้าวปุ้นร้อนๆนะครับบีบสดๆนี่ ว้าวพี่น้อง เบิ่งเส้นเล็ก นุ่มๆนี่กำลังซาวครับ
ไม่เห็นหน้า
เห็น นี่ เต็มจานเลยนี่เต็มจานเลยพี่น้องใส่จานแล้วนี่ วาบไปนี่ นี่พี่น้องเส้นโอ้ สวยครับสวยงามครับ วันนี้มาถ่ามาถ่าน้ำยาก่อนครับผมน้ำยายังบ่แล้วครับ ตีนไก่ยังบ่เปื่อยครับเดี๋ยวซิมเบิ่งก่อน
เอาเลย
เส้นนุ่มเหนียวดีครับผม แซ่บ แซ่บแน่นอนครับผม ถ้ารอรอน้ำยามาก่อนนะครับเนาะ น้ำยามาก็คือสิแซ่บเลยนะครับผม
ตำเลยตำเลย เดี๋ยวให้มาอีกนิดให้
นี่พี่น้อง
ตำส้มเสียบปะ
ขนมจีนน้ำยาตีนไก่ปูด
อยากเจอนั่นเด้อ
ปูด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 
ไม่รู้
มาแล้วครับนี่ครับขนมจีนนะครับ ตีนไก่ลูกชิ้น
พันสาม พันสามแล้วมันนี้เจ้าไม้ไป
เอาเอ็กซ์บ่กินเด้
ยังครับรอต้มสม
ฮะ
รอต้มสมครับ
ยังเกาะ
รอส้มตำ
อ่ะพี่น้อง
คาลากไม้เจ้าหลุมเจ้าอะไรก็เอา
อืม แซ่บพี่น้องแซ่บ
ว่าลากไม้มาไว้บ้านคนละบอก
ไปแล้ว
กินกับแคบหมูพร้อม
แดงว่าได้ฟ้าเป็นยังวะ ฟ้าเป็นยังวะ ทุกอย่าง
มันมามันสดทุกอย่าง
นี่มันเปิดเลยบ่สับวันนี้เช้านี่มันนี่ นอนตื่นสวยมือกันนะวันนี้มันสิ้นแล้ววันนี้บ่ได้ไปไหนวะวันนี้
เรากินที่ไปไป
ญี่ปุ่นอะไรยัง
อ๋อ
อร่อยมาก
บอกให้ลวก ลวกผักให้หน่อย
เติมน้ำแล้ว เดี๋ยวรอก่อนมันห้อนก่อน
เอาลงข้างล่างก็ได้ไหม
เอาเนี่ย
ลงหมดถึงน้ำส้มนะแค่น้ำส้ม
แซ่บบ่ แซ่บบ่แม่แซ่บบ่ อร่อยนี่ สาวมือ <laughs> ยิ้มหวานเนอะ
ผมว่ายังไม่ยัง จำมัน ไม่เขาก็ไม่ให้เห่าดอก
นี่พี่น้องแซ่บ
สาว
สาวกินครับขนม ครับผมพี่น้องครับขออนุญาตปิดคลิปซ้ำนี่ก่อนนะครับผมสำหรับมื้อนี้ครับผม ปิดคลิปด้วยการทานขนมจีนน้ำยาตีนไก่นะครับผมกับพี่น้องนะครับอยู่วิวบรรยากาศเบื้องเอาพี่น้องกลางทุ่งนาแหละครับ อยู่ท่ามกลางขุนเขานะครับแซ่บพี่น้องครับอิ่มแล้วครับเดี๋ยวสิพาไปเที่ยวต่อครับสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ครับผมสวัสดีครับ บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับผมเดี๋ยวสิพาขึ้นเที่ยวเขาครับ